สวัสดีท่านนายกสวัสดีครับ
สามเหลี่ยมทองคำเป็นแหล่งปลูกฝิ่นขนาดใหญ่ เป็นพื้นที่อันตรายที่ไม่มีใครความยากลำบากโดยทรงช่วยเหลือประสบนิกรของพระองค์ด้วยความห่วงใย กว่าครึ่งศตวรรษปัจจุบันสิรักษาสถานะเข้มแข็ง จากนั้นจึงประเมินเพื่อรับรองเป็นหมู่บ้านชุมชนกองสิทธิ์อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าสมาชิกให้ได้รวมพลังสานต่อก่อเป็นทุนศรัทธากาศและการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนในชุมชน นับเนื่อง
อยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงรับเชิญเสด็จ ประจำปี 2566 เมื่อวันศุกร์ที่ 18 สิง
บ้านทุ่งเพลหมู่ที่ 8บ้านตะเคียนทองหมู่ที่ 2ตำบลตะเคียนทองอำเภอคิชฌกูฏครับ ลำดับต่อไปนะครับรางวัลชมเชย5หมู่บ้านกองทุน ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
คณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัด ตัวแทนหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2566 ทั้ง 11 หมู่บ้าน และเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยสืบไป ขอบคุณมากครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียน
ยาเสพติดเกิดขึ้นในหมู่บ้านชุมชนของตนเองหรือหากมีปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นวันนี้ถือว่าเป็นพิธีสำคัญเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระมีความเข้มแข็งสามารถเป็นกลไกในการสนับสนุนให้เกิดการบูรณาการการทำงานในพื้นที่ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน สุดท้ายผมขออาราธคุณพระศรีรัตนตรัยและพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
พิธีนะครับ ท่านก็ถือว่าท่านดูแลใส่ใจนะครับ พวกเรานะครับเป็นอย่างดีเลย รอกล้องใหญ่ก่อน ครับนะครับตำบลพระปานารายณ์นะครับ ท่านณัฐวัฒน์นะครับเกิดชัยโชคนะครับ ท่านเมตตานะครับสนับสนุนในส่วนของสถานที่นะครับ
ข่าวน้ำหน่อยแล้วกัน
ครับนาย เลยครับเข้าบัวต่อครับ